อืม
อีกหนึ่งประเด็นที่ทั่วโลกยังคงให้ความต่างดาวแต่เป็นร่างที่ถูกทำขึ้นมาล่าสุดค่ะ ทีมนักวิทยาศาสตร์ของเม็กซิโกเปิดเผยนะคะว่า หลังจากที่มีการนำเอาซากมัมมี่เข้าเครื่อง CT สแกนปรากฏว่า1ใน2ร่างค่ะ มีลักษณะของรังไข่แล้วมีซากไข่อยู่ภายใน จึงอยากจะยืนยันให้ทั่วโลกได้รู้ว่า นี่อาจจะเคยเป็นสิ่งมีชี
เคียนี่ ET ไม่ใช่เอเลี่ยนแต่คือ ET
What? What the fuck?
เอเลี่ยนอะไร ET ชัดๆของปลอม หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือเรามายิง คนในเกมนี้กันดีกว่า ลุย เดี๋ยว อ๋อนึกว่าให้เรา โอ้ เลยตอนมืดซะด้วย โอเคแล้วเพื่อน ไม่ขับเรือเหรอ อ้าวชิบหายติดเอาก่อน แล้วทำไมทำหน้างั้น เครียดเหรอ เข้าใจแหละว่าสนามรบมันเครียดแต่ไม่ต้องเครียดก็ได้นะทำหน้าให้มันดีๆก็ได้เพื่อน ตาไปเลยเลิกละเครียดจะดิเข้าใจขับเรือไปแล้วกัน ว่าแต่มันขับเรือด้วยมือไหนวะ เรือเรากำลังจะจม คือ จบจริงเฮ้ย ข้างหน้า เหมือนสถานีปั๊มน้ำมันเลย โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเข้าไปก่อน ให้เพื่อนฝ่ายทีมเน่นเข้าไปก่อน เรือจะล่มไหมเนี่ย จะโดนยิงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอเค อ้าวเพื่อนไปไหนอ่ะ เพื่อน ไปแล้วหายไปแล้ว เหมือนว่าต้องเข้าไปเงียบๆนะถ้ามันไม่ยิงเปิดแล้วก็ไม่ยิง แต่กูว่าไม่น่ารอด คิดว่าไงเพื่อนไอเดียยิงปะ ยิงไหม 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 ยังไง เล็งรอละ ค่อยๆเข้า เหมือนว่าภารกิจนี้เราต้องเน้น stealth นะครับ เพื่อบุกยึด สถานีหรือไม่ก็เข้าไปทำลายแต่น่าจะเข้าไปยึดแหละ แล้วก็ไปทำลาย สุดท้ายแล้วความหมายเดียวกัน อ๋อโอเคค่อยๆเข้าไป stealth เข้าไปจะง่ายกว่านะดูทรงแล้ว ถ้าเกิด ยิงพรวดพลาดไปน่าจะตายนะปืนใหญ่หลายกระบอกเลยเนี่ย4กระบอกนะเท่าที่เห็น เนี่ยตรงนี้ก็มี นี่ก็มี นี่ก็มี ค่อยๆเข้าไป ไอ้แค่นี้มันก็ไม่เห็นเราเนาะไอ้พวกนี้ ตาถ่วง ถ้าลองยิงเป็นยังไง เชื่อไม่เอาเลยวะกลัว ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป เขียนถึงเรียกขอเซฟก่อนดักไว้ดักไว้ ข้างหลังก็ ข้างหลังไม่มีนะ ข้างหลังไม่มี ผมว่าถ้าเกิดเราเปิดยิงไปปุ๊บอะชิบหายแน่ๆเลย ตอนนี้คือกำลังขับวนอยู่ กำลังหาทางเข้าหรอหรือไง น่าจะ หรือมันให้เรายิงเปิดเลยวะ วนนานเหลือเกิน เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดเรายิงจุด50ไปนี่น่าจะแตกตื่นนะ ค่อยๆเข้าอะไรดีละ ไปค่อยๆเข้า
That's all I can do from here. Bravo team, stack up at the docking gantry. 5-3, got point.
อ่ะ อ้าว คือจะยิงก็ได้จะเข้าธรรมดาก็ได้เหรอ อ้าวลูกนี้กูน่าจะยิงแต่แรกแล้วเอ้ยแต่ไม่ยิงตรงนั้นก็ดีเพราะพวก ข้างบนแม่งเยอะ ค่อยๆเข้าแหละดีแล้ว ค่อยๆเข้าไป แนะนำให้ใช้ปืนเก็บเสียงนั่นแหละ MP5 เก็บเสียง รีโหลดให้พร้อม เป็นลูกซอง1 7นัดในลำเพลิงและอีก7นัดในกระเป๋า โอเค ไหลเข้าไปไหลเข้าไป ไม่จำเป็นยังไม่อยากยิง.50 เดี๋ยวจะชิบหาย ไม่ควรเปิดไนท์มันก็สว่างอยู่แล้วเปิดไปก็เขียวแสบตาอีก ประตู ไม่พบ ตรงนี้ไม่เห็น ไม่เห็นขาใคร กำลังเข้าเทียบท่า เก็บซะ จะได้ปลอดภัยเราด้วย ตายซะ และ ก็ อ๋อ ถึงแล้วขึ้นเลย
Got to go topside to secure the helipad. Let's take them down!
ที่จริงมึงน่าให้กูมาคนเดียวนะ เสียงตุ้มตาม เฮ้ย เปิดละ ยิงกันละ เพื่อนบอกเหมือนจะมีพลเรือนด้วยนะ เคลียร์ชั้นนี้ก่อน นี่ไง ข้างบนไม่มีตรงนี้ไม่มี ไอ้เช่นนี่ใคร ตามระเบียงตามราวเช็ค ตรงนี้ยังไม่ขึ้น อันตราย เดินเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน ระเบียงตามราวราวเหล็กราวอะไร ตรงนี้ไม่มีละโอเคโอเคโอเคขึ้นเลย ไม่ยิงกันละ ขึ้นทางไหนนะ บันไดอ๋ออย่างไรพี่ ปึ๊บ กล่อง เก็บซะ เดี๋ยวไปทางขวา นั่งเรียนนะเราอะ เฮ้ยอย่าบังดิเพื่อน เหมือนจะมาให้ทำลาย ป้อมปืนด้วยนะโอ๊ย อะไรวะ RPG ด้วยเหรอ
Okay, team, guard this helipad.
เจอละ
To this location.
วางซะ
Them until the helos arrive. Got it, Coach. No problem.
เคลียร์ โอ้ยเอ้ยอะ และนี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ อ๋อ มึงกระเด้า ต่อไปแล้วกัน แต่ยังไม่กดดีกว่ายังไม่กดเดี๋ยวไปกันไป เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนมันเห็นหัวคน ไม่มีนี่หว่าอย่าคิดไปเอง เก็บซะ ตายซะมึงอ่ะ อุ้ย อ้าวเพื่อนนี่หว่า แม่งเอ้ยดำๆนึกว่า ดีไม่ตาย วาง หลบครับเพื่อน
Coach, I've got hostiles assaulting the helipad. Get over here, quick! I'm on my way.
เออรู้แล้ว
Let them get
ทำลายซะเรียบร้อย ต้องไปฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นก็มีป้อมไม่พัง อ๋อข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย
Taking fire! Taking fire! 5-1 to command. Hostages secure and we are ready to return to base. Nice work, 5-1.
รับทราบทำลายแล้วไม่ต้องห่วงเพื่อน
Blow the charges and come on home.
โอเคกำลังลง
Command, out.
ฮะ แล้วขึ้นไปไหนอะ วันนี้ฝั่งนู้น ของงี้เหรอเฮ้ยอะ
All these rooms kind of look the same, Coach.
What the fuck
Search every room.
What the fuck
We don't want to miss any of those hostages.
ทำไมตรงนี้มันมีบั๊กเยอะจังวะ
Got anything? Nope, just pipes and boxes.
ไม่เพื่อนไม่
Being held somewhere.
เอ้ยไม่เลยไม่เลย เย้ ขึ้นไปแล้ว
Man down! Man down!
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เพื่อนเราเป็นไรอ่ะเอ้า อะไรวะ
A few moments later.
รู้หลักไอ้แสบเก็บ ตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกัน ฝั่งนู้นก็มีเหรอเนี่ย แม่งรู้งี้ว่าได้ยิงกันแต่ตรงนั้นละ ลงไปบวกแม่งเลยดีกว่า
5-1, what's your status? 5-1, do you copy? 5-1, are you all right? That's all I can do from here. Bravo team, stack up at the docking gantry. 5-3, we've got point.
ขับเรือไปอะไรเดี๋ยวกูเข้าไปเอง
I'm okay, Command. I can continue with my mission. Roger, 5-1. Watch your step out there. Textbook entry. Stick to me. Check your corners and watch for civilians.
เข้ามาอย่างนี้แม่งเลย แทรกซึมเข้ามาคนเดียวแม่งเลย โอ้จะตาย โดนป้อมปืนยิงจะตาย อ้าวแล้วกูเงียบทำไมวะเนี่ย ตั้งใจเล่นเฉยเลย ไม่เป็นไรตรงนี้ขึ้นมาเคลียร์ คนเดียวด้วยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลย โอ้ยเชี่ย ตายซะ แม่งยิงปืนลั่นขนาดนี้มันยังไม่ได้ยินเสียงปืนกันเลยอุ้ยโอ้ หลอกกูเราอะแหมแอบซะเนียนเลย เล่นมาคนเดียวก็ได้นี่หว่า ไม่ต้องรอเพื่อน ผมว่าถ้ารอเพื่อนน่าจะลำบากหน่อย เพราะเพื่อนน่าจะเป็นตัวถ่วง ไม่ได้ว่านะแต่มึงวิ่งเกะกะกันมากเลยเพื่อน ปล่อยเขารอข้างล่างเราขึ้นมาเคลียร์เลย ไปซะ ตอนนี้ต้องหาทางไปอีกฝั่งก่อน ไปยังไงวะ บันไดข้างล่างปะ น่าจะมีบันไดข้างล่างไปอีกฝั่งอยู่ใช่ไหม บันไดตรงนี้ เนี่ยแหละบันไดเนี่ยแหละผมว่า
Command to 5-1. Now that the hostages are secured, plant satchel charges on those missile launchers. Okay, team, guard this helipad. I'll bring the hostages to this location
วางซะ
and cover them until the helos arrive.
Roger that, Command. I'll wait until I'm airborne before.
ระเบิดทิ้ง
Romeo 9-1 to 5-1, we have eyes on the hostages. We are coming in for an extraction. Keep that helipad secure.
อ้าวเพื่อนนี่ วะ
Roger that, Romeo 9-1.
เชีย
Keep it clear for you. Romeo 9-1, while I place these charges, set down for a quick extraction. Copy,
โอเคออกมารับแล้ว
Descent to the helipad.
ออกมารับทางฝั่งนี้ละต่อไปก็ โอ๊ยแต่ทางเราต้องเคลียร์ โอ้ย เดี๋ยว ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนไหนอยู่ไหน มนใช่ไหมมนใช่ไหมไม่ใช่วะ แล้วมันยิงกูจากไหนวะ ช่างแม่ง เปิดเลยแล้วกัน
Coach, I got hostiles assaulting the helipad. Get over here, quick!
กดแล้วกดแล้ว
Don't let them get to that helo. Man, I love a good fire.
เดี๋ยว เอา <laughs> อะไรอะ อ่ะจบแล้วเหรอ อ่ะ อ่ะ ฮะ ฮะ จบแล้วเหรอ อันนี้จบแล้วเนี่ย นี่กู อีกสองด่านจบเอ้านี่กูคือ เอ้าตายไปรอบเดียวแล้วลุยคนเดียวจบแล้วเหรอ งงวะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไว้เจอกัน part ต่อไปครับงงเลยอะไรวะเนี่ยด่านนี้
What? What the f?